ตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธของ ASUS ROG ในงาน Computex 2025 ที่ประเทศไต้หวันครับ และก็ต้องบอกว่า โอ้โห มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ เยอะแยะมากมายครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ROG กันก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของ Motherboard นะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยทาง ASUS ก็มีบอร์ดมาโชว์ แต่ว่ามีรุ่นใหม่ไม่เยอะนะฮะ อย่างอันเนี้ยก็มีมาอยู่แล้วนะ ก่อนหน้านี้ก็คือ TUF Gaming Z 890 Pro Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็จะเป็น X870E Plus Wi-Fi 7 แต่จะมีเพิ่มเข้ามาครับ จะเป็น TUF Gaming B850 BTF Series ครับ ตัวนี้หมายความว่ารองรับอุปกรณ์เมนบอร์ดซ่อนสายนั่นเองนะครับ ก็คือจะสังเกตว่ามีสล็อตสำหรับการ์ดจอนะตรงนี้ เพื่อติดตั้งแบบซ่อนสาย คุณจะมองไม่เห็นในส่วนของสล็อตการเชื่อมต่อการจ่ายไฟที่อยู่ด้านหน้าเลยนะ ดูต่างกับอันนี้ครับ เห็นป่ะ 24 pin จะอยู่ตรงนี้ CPU 8 pin 2 หัวจะอยู่ตรงนี้ แล้วมันทำงานยังไงครับ นี่คือการ์ดจอ BTF Series ตัวใหม่เหมือนกันครับ เขาจะมีสล็อตแบบนี้แยกมาให้ ปกติแล้วเนี่ย BTF Series ครับ คุณจะต้องเสียบสล็อตเพื่อลงช่องนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้สล็อตแบบนั้นเนี่ย มันจะใช้กับบอร์ดทั่วๆไปไม่ได้ เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบให้ใส่สล็อตอย่างนี้แทนครับ เป็นอะแดปเตอร์แล้วกันเพื่อเสียบ สมมุติว่าคุณไม่ต้องการใช้ในส่วนของ BTF หรือต้องการใช้กับบอร์ดรุ่นอื่นๆ ที่ไม่รองรับ BTF เนี่ย คุณก็ไม่ต้องใส่มันเข้าไป เพราะฉะนั้นมันก็ยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามุติคุณเสียบอันนี้ลงไป คุณก็ไม่ต้องใช้สาย มันจะจ่ายไฟผ่านชุดนี้เลย พอร์ต 16 pin ก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดคุณเสียบสล็อตนี้แล้วคุณไม่ต้องต่อสายตรงนี้นะครับ อาจจะช็อตได้ นี่ครับก็จะมีในส่วนของชุดน้ำปิดนะ ที่เป็น 360 เป็น TUF Gaming LC3 แล้วนะครับ 360 ARGB LCD ก็มีจอที่แสดงวิดีโอได้ด้วยนะครับ ขยับมาตรงนี้ก็จะเป็นเราเตอร์ครับ TUF BE 9400 ครับสำหรับใครที่ต้องการเน็ตแรงๆ กระจายสัญญาณแรงๆครับ มาอีกนิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของจอ 27 นิ้วครับ 2K 2560 คูณ 1440 ครับ และที่สำคัญ refresh rate 300 Hz 300 Hz ผมบอกเลยว่าอันนี้เบาๆ เดี๋ยวเราไปเจอตัวเฮิร์ตสูงๆกัน นี่คือตัวอย่างที่เขาเชื่อมต่อกับ BTF Series สังเกตครับ คุณจะมองไม่เห็นสายไฟเลย เห็นไหมครับ เพราะว่าตัวพอร์ตการเชื่อมต่อไฟต่างๆ จะอยู่ที่หลังบอร์ดทั้งหมดนะครับ ไม่มีสายไฟ 24 pin หรือว่า 8 pin ของ CPU มองไม่เห็นนะครับอ่ะขยับมาตรงนี้ครับ เป็นคอนเซปต์ ASUS TUF Gaming T500 ครับ มันจะเขาเรียกว่าคล้ายๆกับโน้ตบุ๊กแต่ว่าทำเป็นลักษณะของ PC ตั้งโต๊ะขนาดเล็ก แต่จะมีการ์ดจอแยก มีระบบระบายความร้อนนะครับ ภายในที่อาจจะแบบว่าเอ้ยใช้พลังงานหรือว่าใช้สเปคที่สูงกว่าการใช้โน้ตบุ๊กธรรมดานั่นเองนะครับ และส่วนนี้ก็จะเป็นพวกโน้ตบุ๊กรุ่นต่างๆของ ASUS นั่นเองครับ มาดูที่ส่วนของ NUC หรือว่า NUC กันบ้างครับ ก็หลายๆ คนก็คงคุ้นชินหรือว่าเคยเห็นแล้วนะ กับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก compact แบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างที่เขาประกอบใช้งานจริงๆนะครับ ไซส์ขนาดเล็กมาก แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับ มาดูสเปคคร่าวๆนะ ตัวนี้ใช้ Intel Core Ultra 9 75 HX นะครับ สามารถเลือกรุ่นได้นะ จะเป็น Ultra 7 ก็ได้ การ์ดจอครับ อัพได้สูงสุดคือ 5080 Laptop GPU ครับ เป็นการ์ดจอซีรีส์ใหม่ก็คือ 50 ซีรีส์นั่นเองนะครับ นี่อ่ะเรามาดูตัวนี้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในการยกหมุนให้ดูนะฮะก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ ก็จะเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนี่พอร์ตเยอะมาก HDMI 2 พอร์ต และ Display Port อีก 2 พอร์ตครับ แล้วก็ USB ครับ ตรงนี้เป็น 10G นะครับ 4 พอร์ตด้วยกัน แล้วก็สายแลน 2.5G ครับ โอ้ NUC ตัวนี้หนักหนักและหนักด้วย <laughs> นะฮะอ่ะอันนี้เป็นแบบพวกฟีเจอร์ต่างๆ ของเขาครับ ว่ารองรับสเปคแค่ไหนยังไงบ้างนะครับ สูงสุดแค่ไหนนะครับ และนี่คือส่วนของ part ต่างๆ ที่เขาแกะออกมาให้ดูนะครับ ก็มันจะเหมือนกับบอร์ดบนโน้ตบุ๊กเลยนะครับ จะถูกใส่ติดตั้ง memory แบบโน้ตบุ๊กแบบนี้นะครับ มีฐาน BIOS แบบนี้ฮะ เออ แล้วก็เรื่องของ GPU และ CPU จะถูกเรียกว่าชิปฝังเข้าไปในตัวบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เหลือจะเป็นพวกชุด cooling ระบายความร้อนต่างๆ นั่นเองครับ มาดูจอมอนิเตอร์จาก ROG กันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกความละเอียดหรือว่าเลือกเฮิร์ตที่สูงได้นะครับอ่ะเรามาดูกันนะฮะนี่ครับก็สามารถปรับเป็น Dual Mode แบบนี้ครับ ถ้าคุณต้องการความละเอียดสูงๆนะครับ คุณก็จะได้ที่ 165 เฮิร์ตซ์ 4K นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเฮิร์ตซ์สูงๆ ก็จะได้ในระดับ Full HD 330 เฮิร์ตซ์เลือกใช้งานได้ เอาแค่ 165 ผมว่ามันก็ลื่นเลยนะ ก็เลือกได้นะฮะจะเป็น 4K หรือว่า Full HD อ่ะทีนี้เรามาดูเฮิร์ตซ์แบบแรงๆกันบ้างครับ ตัวนี้ครับ เฮิร์ตซ์สูงสุด 610 เฮิร์ตซ์ OC นะครับ 0.1 millisec และนี่เขากำลัง test อยู่ 610 กับ 305 นะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าพามาดูการ์ดจอครับ ตัว Big Boom ตัวท็อปล่าสุด RTX 5090 ครับ ตัวนี้คือซีรีส์ของ Astral นะ เป็น ROG ASTRAL RTX 5090 เป็น BTF ด้วยนะครับ รองรับกับบอร์ดซ่อนสาย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องต่อสายไฟเลี้ยงเห็นป่ะเขามีจุกสำหรับปิดพอร์ตการเชื่อมต่อไฟเลย เพราะว่ามันจะถูกเสียบลงสล็อตบนเมนบอร์ดเลยข้างในนะ เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ และตัวนี้ก็เป็นจอของชุดน้ำปิดรุ่นใหม่ด้วย โอ้โห เบลเลอร์เบลล่ามากนี่ส่วนการ์ดจอครับ มีพัดลมอีกหนึ่งตัวให้นะข้างบน ตัวเบลเลอร์ผมเดาจากสายตาน่าจะ 10 เซนนะฮะ ด้านล่างมีกี่ตัว ด้านล่าง 3 ตัวนะครับ น่าจะ 10 เซนหมดอ่ะ และนี่คือตัวการ์ดจอที่เขาแยกมาให้เห็นนะครับ โอ้โห หนักมาก กินพื้นที่กี่สล็อตครับ 4 สล็อตครับ สบายสบายนะฮะ ปิดเอาไว้มันเป็นพอร์ตจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ถ้าคุณใช้กับ BTF Series คุณก็ปิดมันไป ถ้าคุณใช้กับ BTF คุณก็จะเสียบสล็อตที่เราให้ดูนะนี่มันจะเป็นตัวสล็อตแบบนี้โห ใหญ่บิ๊กบึ้มมาก 5090 อ่ะ ขยับมาครับ อันนี้เขาก็โชว์อีก โอ้โห แค่ตรงนี้นะครับ มี 5090 3 ตัว เราหยิบไปสักตัวไหม เขาโชว์กับการต่อแบบ external GPU เพราะว่าเขาใช้กับโน้ตบุ๊กครับ นี่ครับ การ์ดจอ 5090 ใช้กับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะฮะ นี่ แล้วก็นี่ครับ นี่คือตัวที่ external ที่เอาไว้เชื่อมต่อ ก็ใครที่มีโน้ตบุ๊กแต่ก็อยากเล่นเกมแรงๆด้วยนะครับ ซื้อตัวนี้ไปแล้วก็ต้องใช้การ์ดจอแรงๆ สักหนึ่งตัวด้วยนะ มาดูอีกหนึ่งรุ่นครับที่ทาง ROG ร่วมกับ Noctua นะฮะแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับชุดระบายความร้อนด้วยลมนั่นเอง นี่คือการ์ดจอ 5080 ครับ ตัวนี้เป็น NOCTUA Edition ไม่ใช่รุ่นซ่อนสายนะ ก็จะต้องเสียบไฟเลี้ยงตรงนี้ครับ โอ้ยการ์ดจอดูดิ เบาๆ เล็กๆ <laughs> กินพื้นที่ 4 สล็อตครับ โอ้โห ส่วนที่ร่วมกับ Noctua คือ Noctua เขาก็จะทำในส่วนของชุดระบายความร้อนนะที่เป็น heat sink แบบนี้ พวกท่อ heat pipe ต่างๆเนี่ยเป็นของ Noctua หมดเลย รวมไปถึงพัดลมด้วย เพราะว่าเอกลักษณ์ของ Noctua ก็คือโทนสีน้ำตาลแบบนี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Mainboard ROG Strix และ Maximus Series นะครับ ก็จะมีในส่วนของจอด้วยที่ Back IO นะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ นี่อันนี้จะมีจอแบบนี้เลย เป็นวิดีโอสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจอที่เป็นโลโก้เฉยๆ เป็นซีรีส์ใหม่ครับ Z890 ตัวนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นรุ่นเล็กลงมาก็คือ B860 อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะ Maximus ขยับมาครับ ชุดน้ำปิดครับ หน้าจอขนาด 6.67 นิ้วนะครับ เป็นจอโค้งครับ โอเคครับ เป็นจอโค้ง และนี่คือมาสคอตของเขาครับ เต้นๆอยู่มาสคอตตัวใหม่นะ เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นสีขาว ขยับมาตรงนี้ก็จะเป็น Crosshair Series ก็สำหรับฝั่ง AMD เมื่อกี้เราเห็นเป็นในส่วนของ Intel นะ แต่เนี้ยเป็นของ AMD ก็มีเช่นกันนะครับ หน้าจอแบบนี้ หรือจะเป็นโลโก้แบบขึ้นไฟแบบนี้ก็เลือกได้ครับ ไม่ว่าจะค่าย AMD หรือ Intel นะครับ มาที่อุปกรณ์ Gaming Gear นะครับ ก็ร่วมกับมิกุนะ ในการทำเรื่องของคีย์บอร์ด หูฟังเมาส์และแผ่นรองเมาส์ครับ ใครที่ชอบดีไซน์แบบมิกุหรือว่าเป็นสาวกของมิกุนะครับ ก็น่าจะโดนใจครับ มาดูที่คีย์บอร์ดครับเขาเรียกว่าลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเฟรมสีเขียวๆแบบนี้นะ คุณสามารถถอดเฟรมออกได้ครับ เพื่อให้มันเป็นโล้นๆแบบนี้สีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับเรื่องของปุ่มนะครับสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น TUF Gaming K3 นะครับ Gen 2 ด้วยแล้วก็เป็น Miku Edition นะครับอ่ะมาดูสวิตช์นิดนึงครับนี่คือสวิตช์ของเขานะครับ กันน้ำในระดับ IP57 ด้วยนะครับอ่ะและนี่คือส่วนของหูฟังนะครับ แล้วก็เมาส์ให้ดูดีไซน์เมาส์ครับแผ่นรองเมาส์ อันนี้เป็นแค่ส่วนของ Gaming Gear นะ เราได้พูดคุยสอบถามมาเบื้องต้น อาจจะมีเรื่องของพวกเคสชุดน้ำหรืออื่น ๆ ที่เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ROG X กับเกม Doom นะครับ ก็จะสังเกตว่าในส่วนของดีไซน์เคสแล้วก็การ์ดจอเนี่ย ก็จะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Doom นั่นเองนะเรามาดูที่การ์ดจอก่อนนะครับ นี่ก็คือการ์ดจอ 5080 นะ Doom Edition อ่ะ ยกมาให้ดูไม่ได้ต่อสายอะไรดูได้ครับนี่ ดีไซน์สำหรับเกมแล้วก็ มีโลโก้อยู่ตรงนี้ โอ้โห ใหญ่มาก 5080 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่น BTF นะครับ ก็ต่อไฟเลี้ยงตรงนี้ เราขยับมาที่เคสครับ นี่คือเคสแล้วก็สังเกตว่าดีไซน์เห็นไหม จะมีโทนสีที่แปลกแตกต่างจากรุ่นปกตินะ สวยงามเลยทีเดียว แต่ จากที่สอบถามมาไม่แน่ใจว่าจะมีวางจำหน่ายในไทยหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับสำหรับสายการทำงานครับ นี่คือมอนิเตอร์จาก ProArt ครับ ความละเอียดเบาๆครับ 5K เท่านั้นนะฮะขนาดหน้าจอคือ 27 นิ้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ 99% DCI P3 ในเรื่องของความเที่ยงตรงของสีครับ เรามาดูครับ โอ้โห ในจอมือถือเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่ว่า ดูจากของจริงเนี่ย สีสด ชัดมาก 5K เบาๆครับอันนี้ คุณว่า 27 นิ้ว 5K เนี่ย ใหญ่และละเอียดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นครับ และนี่คือจอ ProArt 6K ครับ ขนาดหน้าจอ 32 นิ้วครับ 98% DCI P3 นะครับ ก็สำหรับสายการทำงานเนี่ย น่าจะโดนใจสำหรับจอจาก ProArt แต่เรื่องของราคาเนี่ยก็ต้องลองดูกันครับสำหรับ ASUS ครับ นอกจากจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์หลากหลายมากมายรวมไปถึง gaming เขาก็ยังมีในส่วนของ Smart Watch นะฮะอย่างอันนี้คือ ASUS Vivo Watch นั่นเองครับ มีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะ ดูหน้าปัดแต่ละแบบ ใครชื่นชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะฮะ จบแล้วครับกับบูธ ASUS ROG ในงาน Computex 2025 ครับ ก็เราได้เห็น product ใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องของชุดน้ำปิดใหม่ แล้วก็การ์ดจอนะครับ ในซีรีส์ของ BTF นะครับ ใครที่สนใจอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของ ROG นะฮะ รอติดตามชมครับ เดี๋ยวบางรุ่นเราน่าจะได้รีวิวให้เห็นที่ CompleteTV ครับ